รักกันอยู่ดีๆ แต่ไปต่อไม่ได้ เพราะเหตุผลนี้หลายๆคนนะคะ อาจจะเคยเห็นคู่รักที่รักกันมาก รักกันอยู่ดีๆ แล้วจู่ๆเนี่ยทำไมถึงเลิกลากันเนี่ย มาเช็คดูนะคะว่า เพราะเหตุผลอะไร ข้อหนึ่ง ปล่อยให้แฟนอยู่คนเดียวบ่อยๆจนชิน หลายๆคนอาจจะไม่คิดว่า เอ้ย เหตุผลเนี้ยจะทำให้ความรักกัดกร่อน จะทำให้ความรักพังในที่สุดนะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะเห็นเพื่อนสำคัญกว่าแฟน คุณออกไปกับเพื่อนบ่อยๆ อาจจะไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้มีกิ๊กหรือว่าไม่ได้นอกใจหรอก แต่คุณให้ความสำคัญกับเพื่อนบ่อยๆ เช่นไปแคมปิ้งกับเพื่อนบ่อยๆ โดยที่ปล่อยให้แฟนอยู่คนเดียวจนชิน เมื่อผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ตามนะคะ ที่เขาอยู่คนเดียวจนชินเนี่ย ความชินที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ ทำให้ใจเขาเข้มแข็ง และทำให้ความรักที่มีให้คุณความผูกพันที่มีให้คุณนะคะ ลดน้อยลงจนหมดรักไปในที่สุด ดังนั้นแล้วนะคะ จงให้ความสำคัญกับแฟนเป็นอันดับแรกนะคะ ไปกับเพื่อนได้ แต่ควรอยู่กับแฟนบ่อยๆนะคะ อย่าปล่อยให้แฟนเนี่ยต้องอยู่คนเดียว ถ้าเกิดว่าคุณยังรักแฟนคุณอยู่นะคะ ควรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้นิสัยนะคะ ให้เวลากับแฟนบ้าง ไปกับเพื่อนเป็นครั้งคราวบ้างนะคะ ทำให้มัน balance แค่นี้นะคะ ความรักของคุณเนี่ยก็จะอยู่ยั่งยืนแล้วก็ยาวนานค่ะ ข้อสองละเลยความรู้สึกกัน ละเลยความรู้สึกกันเนี่ย หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกับแฟนคุณเนี่ยอาจจะงอนกันโกรธกัน แล้วคุณก็ไม่ง้อแฟนคุณ ไม่มีคำว่าขอโทษ ไม่มีคำพูดจาหวานๆ แล้วก็ปล่อยให้แฟนเนี่ยแบบเศร้า ปล่อยให้แฟนเนี่ยต้องงอน และก็หายโกรธไปเองนะคะ ทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยความรักสิ้นสุดลงแน่นอน เพราะการที่คนเราเนี่ยเจอแบบนี้บ่อยๆนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่รักฉัน ทำไมเขาไม่ขอโทษฉันเลย ฉันงอนเนี่ยก็ปล่อยให้ฉันแบบงอนเสียใจคนเดียวอะไรแบบนี้ และนี่แหละที่ทำให้คนคนหนึ่งเดินจากคุณไป ทั้งๆที่ยังรักอยู่ค่ะ ข้อสาม ไม่ค่อยเติมเต็มความรักให้แก่กันและกัน รักกันอยู่ดีๆ แต่ทำไมไปต่อไม่ได้ ก็เพราะว่าเหตุผลนี้นั่นเอง ไม่บอกรัก ไม่แสดงความรัก ทำให้ความรักจืดจาง คุณอาจจะเคยเห็นหลายๆคู่ที่เขาแบบว่า เอ้ย รักกันหวานแบบ แต่จู่ๆเลิกลากันแบบกระทันหัน ก็เพราะแบบนี้นั่นแหละค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ คุณต้องหมั่นเติมเต็มความรักให้แก่กันและกัน การเติมเต็มความรัก การบอกรัก การจับ การกอด การหอมภาษากาย แล้วก็คำพูดเนี่ย จะทำให้ความรักยั่งยืนแล้วก็ยาวนานค่ะ ข้อสี่ ต่างคนต่างใช้ชีวิต ถ้าเกิดว่าคนสองคนเป็นแฟนกัน หรือว่าสามีภรรยากัน แล้วต่างคนเนี่ยต่างใช้ชีวิตเนี่ย จะเกิดความรักได้ยังไงคะ จะรักกันได้ยังไงใช่ไหมคะ ต่างคนต่างมีกิจกรรมแบบว่ากับเพื่อนของตัวเอง ผู้ชายก็มีกิจกรรมกับเพื่อน แล้วไม่มีสถานะตรงกลางร่วมกัน ไม่ทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย รับรองว่าวันใดวันหนึ่งต้องเลิกลากันแน่นอนนะคะ คนเราเนี่ยรักกันอยู่ดีๆ แต่ไปต่อไม่ได้ ก็เพราะเหตุผลข้อนี้ ดังนั้น ต้องหมั่นทำกิจการร่วมทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ อย่างเช่น ไปเดินออกกำลังกายด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน ไปตกปลา ไปกินข้าว ไปช้อปปิ้ง ทำอะไรก็ได้ที่ทำร่วมกัน อาจจะแบ่งเวลาให้เพื่อนด้วย แบ่งเวลาให้แฟนเป็นส่วนมาก ให้แฟน ให้คู่รักเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง รับรองว่าความรักของคุณเนี่ยไม่มีทางตันแน่นอนค่ะ ข้อห้า ต่างฝ่ายต่างไม่แชร์ความรู้สึกกัน ต่างฝ่ายต่างไม่แชร์สิ่งต่างๆร่วมกัน ไม่แชร์ความรู้สึก ไม่แชร์ emotional อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับคู่รัก ถ้าเกิดว่าต่างคนเนี่ยต่างไม่แคร์กันแล้ว ไม่แชร์ว่าเอ้ยวันนี้ฉันรู้สึกยังไง ฉันดีใจ ฉันเสียใจ ฉันตื่นเต้น ไม่แชร์แล้ว หมดสิ้นแล้วนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะความรู้สึกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากระบาย เราอยากพูด เราเครียด เราต้องกล้าแชร์ให้แฟนของเรา แต่ถ้าเกิดว่าไม่แล้ว ความรักก็ไม่สามารถไปต่อได้นะคะ ดังนั้นแล้ว อลองเช็คดู ห้า ข้อตามที่คุณนุชพูดมานะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่า เคยรักกันอยู่ดี แต่ไปต่อไม่ได้ เราก็ต้องเลิกลากันนะคะ คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ